ในขณะที่ กองทัพซานี่ของทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างกำลังเล่นโคลนครับ มีอีกจุดหนึ่งกำลังโหดเลยครับ ตามไปดู ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของแนวร่วม รถแบ็คโฮของทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ รถเช่าเอาเรื่องนะครับรถเช่า พี่ตูมตาม โอ้โหเจอป๋าเจ๊าะวางยาหรือเปล่าเนี่ย ป๋าเจ๊าะวางยา แนวร่วมฟ้าบันดาลซะแล้วครับ KOBELCO เอส เค สองร้อย Super X พี่ตูมตาม แนวร่วมจากเกษตรวิสัยร้อยเอ็ด ที่มาร่วมทำปฏิบัติการขุดลอกขุดแคน บ้านขวาวตำบลปะเคียบอำเภอคูเมืองบุรีรัมย์แห่งนี้ครับ เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ แอล ซี กำลังช่วยเหลือครับ เอา ดิน เปียกๆออกมาเอาดินแห้งยัดลงไปครับ เสียฟอร์ด ช่วยพี่ตูมตาม งานนี้ เจอรับรองโหดแล้วครับ เจอป๋าจอวางยาครับ พี่ตูมตาม เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ โอ้ดูสิครับ ยิ่งแต่ลงนะเนี่ย ยืนนานไม่ได้ครับดินที่นี่เปียกๆ ถอยมา <laughs> เอายังไง เอายังไง คุยกันสองคนครับ เราดู คือดินที่เอาขึ้นมา ลักษณะก็จะเป็นโคลนผสมดินทรายเปียกๆครับ ตูดเริ่มเปื้อนแล้ว ฝั่งของเสี่ยฟอร์ดนี่ก่อนหน้านี้ก็ จัดไปหลุมดึงครับ แต่ไม่นับเป็นหลุมให้เพราะว่าช่วยเหลือตัวเองออกมาได้ ฝั่งของพี่ตูมตามเนี่ย ดูแล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับ มีฝั่งของเสี่ยฟอร์ดมาช่วยนี่นับเลยครับหลุมหนึ่ง เนี่ยนับเลยหลุมแรก ช่วงล่างนี่หายหมดเลย ตักออกมาโชคดีว่าอยู่ใกล้ถนนครับ อยู่ใกล้ถนน ยิ่งสูงยิ่งอันตรายครับ ผมนี่พูดอยู่บ่อยๆหน้างานที่นี่ชั้นบนเนี่ย ดินยังยังเปียกก็คือยืนนานๆทำงานทอยดินเนี่ย มันก็จะร่อนตัวเองลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ต้องขยับตัวบ่อยๆนะครับ ป๋าเจาะท่านเปาพี่ต้นเนี่ยเขาจะรู้พื้นที่เป็นอย่างดี แต่เนื่องจากว่าสองคันนี้ เพิ่งจะมาใหม่ครับ ก็เลย จัด จัดให้ซะหน่อยป๋าเจาะบอกว่ารับน้องโหดซะหน่อยมาอยู่กับทีมงานฟ้าบันดาลก็ต้อง ประเภท เข้าเมืองตาหลิวหลิวต้องหลิวตาตามครับ อย่าถอดใจนะพี่ตูมตาม เห็นปะ <laughs> เจอรับน้องโหดนะครับ นิ่มๆพี่ตูมตามนิ่มๆ เนี่ยยังเปียกยังเละอยู่เลย แล้วก็ในค่ำคืนที่ผ่านมานี่มีฝนตกหนักด้วยครับ นี่ครับทำนิ่มๆครับ โดยตักดินรอบๆออกไป เปียกเละครับ ขณะที่กองทัพซานี่ของฟ้าบันดาลเนี่ยเขาก็ เล่นโคลนกันครับ อยู่ใกล้ถนนอยู่ปลอดภัยอยู่ ครับผม <laughs> เคลียร์ดินรอบๆตัวออกครับ ข้างหน้านี่แข็งอยู่ ไปได้เวลาขึ้นฝั่ง โอ้ รอดไม่รอดครับ ไปแล้วครับ นี่โชคดีนะอยู่ใกล้ดินแข็งอยู่ใกล้ถนน ไม่งั้นแล้วยุ่งเลยครับ จากที่มาสะอาดสะอาดคราวนี้ก็เริ่มเปื้อนแล้วครับ เอาเดินขึ้นไป ไปเรื่อยๆพี่ตูมตาม ยังลื่นอยู่ครับ แต่ก็ไปเรื่อยๆ ขึ้นไปแล้วครับ นิดเดียว โอ้ป๋าเจาะวางยา แนวร่วมไม่ได้แล้วเนี่ยอย่างนี้ โอเคปลอดภัยครับ ปลอดภัยนี่ จริงๆเนี่ยจมตั้งแต่นู่นแล้วครับแล้วก็พายตัวเองออกมาเรื่อยๆมาจนถึงจุดที่ มั่นใจว่าออกได้ปลอดภัยครับ คราวนี้ก็คืนถนนนะครับ คืนถนนให้กับสภาพเดิม เนี่ยเปื้อนขึ้นมาถึง คำว่าโกแล้วครับตัว เค เริ่มจะเลอะ แต่ว่าขุนพลฟ้าบันดาลตัวจริงนั้นเรื่องเลอะเปื้อนนี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ แนวร่วม ก็เริ่มที่จะ อ่า เข้าสู่ โหมดฟ้าบันดาลเต็มตัวครับ เป็นไงพี่ตูมตาม <laughs> เจอป๋าเจาะวางยา เนี่ย แถวนี้ไปนี่มีแต่โคลนเลยนะข้างล่างเนี่ย เดินซุ่มสี่ซุ่มห้าไม่ได้นะ <laughs> ป๋าเจาะเอาโคลนมายัดไว้นะ ไปคราวนี้ก็ เดินหลบทางกันครับ โอเคครับ ขึ้นได้ปลอดภัย จัดไปแนวร่วมฟ้าบันดาลโหดๆ